รอรับไปสัก สองร้อยตำรวจรับไปร้อย ร้อยโต๊ะ
ครับ
ซึ่งแกประสบปัญหามาอ่ะพี่อาคมว่าเลย
อ๋อ
อ่ะ
ผมคิดว่าผมอาจจะกล่าวกับท่านผู้กำกับที่ประชุมคร่าวๆไปก่อนนะครับ
ครับครับ
อาจจะไม่ลงลึกเท่าไหร่
ครับ
ก็คือผมมีปัญหาว่าในละแวกของผมเนี่ยที่เป็นเองเนี่ยที่โดนก็คือโดนก่อกวนทุกวันเลยประมาณเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยนะครับก็อยากจะหารือท่านว่าเราจะพอมีวิธีไหนบ้างที่จะป้องกันเว้น
โทรมาเลยนะ
คือเอาวิธีอื่นที่ไม่ใช่วิธีการลงโปรแกรมคูคอลหรือว่าอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อเบอร์ทีละเบอร์ทีละเบอร์คือตอนเนี้ยคือคือคือการประชาสัมพันธ์อันเนี้ย อันนี้ประชาสัมพันธ์ไว้ทั่วประเทศแล้วแต่ว่าบางท่านก็อาจจะไม่ทราบ นะฮะมันมันจะมีถ้าโทรเบอร์เนี้ยเข้ามาเนี่ยมันก็จะล็อกละเบอร์นี้มันก็จะใช้ไม่ได้ ต่อไปมันก็จะใช้ไม่ได้มันก็จะมีคนทั้งประเทศเนี่ยเวลามันโทรไปก่อกวนเนี่ยปล่อยเบอร์ปล่อยไปเนี่ยถ้าใครกดแสดงว่าเปอร์เซ็นต์เชื่อมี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 หนึ่งละ มันก็จะโอนสายไป ไปตามที่เคยโดนกันเกือบทุกคนผมก็โดนตัวเองนะมันก็จะอยู่ที่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนเขาเรียกว่าต้องมีวัคซีนป้องกันก็คือเราจะเราเราก็จะรับข่าวสารต่างๆที่ที่ทางรัฐกองบัญชาการไซเบอร์ส่งไปทางทางแอปบ้างหรือทางทีวีบ้าง หรืออะไรอย่างนี้
เมื่อนั้น เมื่อนั้นโทรมาบอกว่าผมไปขอแรงงานไป
เนี่ยมันจะมี
มันขยันมาโทรตอนสองทุ่ม
อ่าอ่าตัวลองลองเอาหน้าที่เป็นหน่วยงานที่ตอนนี้มีการหลอก
เป็นข้าราชการยังไง
โอนที่หรืออะไรนะมีอะไรบ้างนะตูน
ตอนนั้นตั้งแต่โมง
อ่า อาจจะมีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยเขาก็จะโทรมา ให้เราให้เราโอนให้เราเกตอันดับแรกคือคนมันจะไม่เยอะ เพิ่งเปิดใหม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะตูนไอ้ที่มันอยู่ข้างหลัง Facebook ที่เราจะรู้ว่าไอ้ไอ้อันเนี้ยมัน มันมัน Facebook เจอพระหล่นอุ้ยอันนี้พระสมเด็จมีกระบอกสมเด็จผมหายอะไรเงี้ยอาจจะอยู่แถวตลาดพระตลาดเงี้ย ออฟฟิศเลย
พี่ตรงนี้เปิดไฟแล้วเรา
ได้ได้
เปิด เนี่ย
สามหนึ่งสองสามก็เรียบร้อยครับ
โอเค
อันนี้
อันนี้
โอเคครับ ครับขอบคุณมาก
ท่านสุดท้ายครับท่านท่านบุญเสริมครับ
สอบสวนนะ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ ผู้กำกับ
ก็ในการปฏิบัติหน้าที่ของชุดปฏิบัติการพิเศษ ของจังหวัดนนทบุรีครับในการเข้าปฏิบัติหน้าที่ก็มีความเสี่ยงอันตรายจากอาวุธปืนดังนั้นหมวกที่เรา ที่เราได้รับมอบจากท่าน ท่านประธานชาติก็ ให้ความปลอดภัยกับทีมงานด้วยความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ครับ ผมดรศักดิ์เจียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะประธานกตของสพ ปากเกร็ดวันนี้ก็นำทั้งกตลและที่ปรึกษาของสภ.ปากเกร็ด ด้วยรักและห่วงใยนะฮะคือกองสืบของเราอย่างที่ทราบวันนี้เรามามอบทีวี หกสิบห้า นิ้วกับ ห้าสิบห้า นิ้วแต่ละเครื่องเนื่องจาก ใช้ แล้วเกิดฟ้าลงทำให้บอร์ดเสีย ซึ่งอุปกรณ์ทีวีเนี่ยเรานำมาเพื่อในการสืบค้นคดีของกองสืบ แล้วก็มามอบหมวกยุทธวิธีเพิ่มเติมจำนวนห้าร้อยให้ กองสืบของเราคือชุดปฏิบัติการพิเศษ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ทางคณะทุกคนก็มีจิต อาสาที่จะมาสนับสนุนให้กองสืบเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่และเป็นการ safety ในเรื่องของข้าราชการตำรวจชุดกองสืบของจังหวัดนนทบุรีครับ
พันตำรวจตรีพงศ์สิทธิ์คำบัญชาการ สืบสวนจังหวัดนนทบุรีครับก็ขอขอบคุณ ท่านประธานชาติแล้วก็ท่านผบตรสภ.ปากเกร็ดครับที่เดินทางมา แล้วก็ แจ้ง ตาแล้วก็ ทีวีนะครับทีวีสองเครื่องที่เกิดความเสียหายนะครับ ทีวีนี้ก็จะใช้ในการ ปฏิบัติหน้าที่ก็คือในการตรวจค้นหรือว่าในการ เขาเรียกว่าเป็นห้องห้องวิเคราะห์นะครับห้องวิเคราะห์อาชญากรรมนะครับจะใช้ ใช้ทีวีนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนก็ขอขอบคุณท่านนะครับพร้อมกับหมวกเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งซึ่งที่ท่านให้มาเนี่ยก็ท่านก็บอกว่าไม่พอท่านจะให้อีกนะครับคือทั้งหมดก็ สิบใบครับก็ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับที่ให้ความเมตตาตำรวจกองสืบของเราครับขอบคุณครับ
ครับ